สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มื้อนี้พบกับปิยวันยาศิริค่ะ สภาพอากาศอีสานบ้านเฮาสิเป็นจังใดเฮาไปติดตามกันค่ะ เนื่องจากว่าในช่วงนี้ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแห้งค่ะ จากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแห้งค่ะ ต่อไปเฮาไปเบิ่งการก่อตัวของกลุ่มเมฆในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาค่ะ จะเห็นว่ามีการก่อตัวของกลุ่มเมฆอยู่บริเวณตอนบนของภาคค่ะ การเกิดฝนในเช้านี้เรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นตรวจบ่พบกลุ่มฝนค่ะ และเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครก็ตรวจบ่พบกลุ่มฝนค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแห้งค่ะ โดยอุณหภูมิสูงสุดมื้อนี้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้า สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ เราไปเบิ่งภาพรวมอุณหภูมิรายจังหวัดกันค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่บริเวณตะวันออกของภาคค่ะ สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดของภาคอยู่ที่ สามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศใน เจ็ด วันข้างหน้าค่ะก็สิยังคงมีอากาศเย็นอยู่ค่ะพี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศหนาวเย็นนี้ กลับมาติดตามการพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ไหม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน